ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ ปรบมือ วันนี้อุ่นหนาฝาแข้งถูกไหมพูดถูกไหมมันใช้คำนี้หรือเปล่า
อุณาฝากข้าง
<laughs> โอเควันนี้เราอยู่กับ Dream Delivery และก็จุ๊บแจง Channel สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจมากดีใจมากดีใจสองต่อเลยคือดีใจต่อแรกคือได้เจอ Dream ตัวเป็นๆตัวเป็นๆคืออะไรอยู่ในกระบะเป็นปู
โอ้โฮ ปกติเสียบไม้วางขายตามตลาดเหรอครับ
<laughs> แล้วก็ดีใจต่อที่สองก็คือได้กลับมาเจอจุ๊บแจงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมยังไงให้ทั้งสองคนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนละกันจะเริ่มจากดรีมแล้วกันเนาะไปเลย
<laughs> ครับ สวัสดีครับดีมจากช่อง DreamDelivery นะฮะ หรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อดรีมบาร์โค้ดนั่นแหละ ซึ่งใน YouTube เนี่ยดีมทำช่องเกี่ยวกับการ์ตูน 100%เลยนะฮะ ใครที่เคยดู Adventure Time เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นหน้าดีม
นอกจากเอลจะทำอะไรอีกบ้างฮะ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็กำลังหาทำการ์ตูนเรื่องอื่นๆใน Cartoon Network อะครับ ใช่ ในเครือ Warner เพื่อคอนเทนต์ที่มันหลากหลายยิ่งขึ้นครับ
โอเค มาที่น้องสาวบ้างน้องสาวแนะนำตัวเข้าไปลูก
สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะ จากช่องจุ๊บแจง หนูต้องบอกก่อนพี่ใหม่อย่าเพิ่งทำหน้างงหนูต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะจุ๊บแจงอ่ะ CH อ่ะมันไม่ใช่ Channel นะมันเป็นชื่อจริงของหนูเอง
เอาเหรอไม่รู้ จริงเหรอ
มันเป็นตัวย่อชื่อจริงใช่เพราะว่าหนูชื่อชิชนกไงแล้วมันจะเป็น CH หนูก็เลยแบบใช้
เออ
CH จุดแล้วกันอะไรเงี้ยเป็นตัวย่อของหนูหนูก็เลยเรียกช่องตัวเองว่าจุ๊บแจงแค่นั้นแต่จะเรียกจุ๊บแจง Channel ก็ได้ค่ะถ้าแบบว่าแบบ
<chuckles> อ๋อ
เอาแบบปกติไง
Official Official
เอาแบบ Official ก็ได้จุ๊บแจง Channel ก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำเกมแบบหลากหลายแนวอยู่ส่วนเรื่องการ์ตูนเนี่ยก็ดูบ้างเป็นบางเรื่องค่ะคือจะบอกว่าตัวแจงเองอะเติบโตมาจาก Cartoon Network
อ่า เติบโต เออ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยก็คือจะอยู่กับ Cartoon Network ใช่
UBC
UBC ตั้งแต่ UBC
<chuckles>
เออ
แล้วโอ้โฮยังเก่านะเนี่ย
UBC
แม่ถ้าแม่บอกแม่โตมากับ Cartoon Network แม่ก็ต้อง UBC แม่จะมากันไม่ได้ <laughs> อ่ะวันนี้อย่างที่บอกไปเราพูดถึง
UBC UBC
Cartoon Network กันไปสอบถามเลยทั้งสองคนไปหลงรักอะไรใน Cartoon Network อ่ะถามยิมก่อนถามยิมก่อน
ด้วยความที่ดิมชอบดูอะไรที่มันดูง่ายๆแล้วก็จบในตอนนะครับผม
อืม
Cartoon Network มันก็เลยตอบโจทย์สำหรับดิมมากๆด้วยความที่ลายเส้นดิมชอบอะไรที่มันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้ด้วยฮะแต่ว่าต้องบอกเลยว่า
อ่า อ่า
Cartoon Network ยุคหลังๆเนี่ยจะเริ่มมาทำเป็นแนวเนื้อเรื่องมากขึ้น
จริงจังขึ้นมีความ dark ห่น่อยๆเออ
ใช จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเหมือนกับว่าทำเอาใจแบบว่าคนที่โตมากับ
อืม
Cartoon Network อะฮะ
ใช่
เออ
ยังไงจุ๊บแจง
ของแจงนี่จะชอบ Cartoon Network เพราะว่าคือมันดูเพลินจริงๆแล้วอะเหมือนกับที่น้องดรีมบอกเลยก็คือมันจะเป็นการ์ตูนที่จบในเรื่องไม่ต้องตามต่อ
เออ เออ
ใช่
ถามว่าการ์ตูนที่แบบว่าเราต้องดูต่อมันสนุกไหมมันก็สนุกนะแต่ถ้ามันจบในเรื่องมันก็แบบดูเบาสมองดีอะเราไม่ต้องคิดอะไร
เราจะดูเมื่อไหร่ก็ได้
ใช
จะเดิน่ไปกินน้ำกลับมาดูหรือจะดูตอนอื่นเลยก็ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่
โอเคก็ประมาณนี้ของทั้งคู่นะคะก็อย่างที่บอกไปอย่างที่คุยไปเลยว่าวันนี้เราจะมาท้าไฝว้กันเรื่องเกี่ยวกับ Cartoon Network แต่ถ้าเกิดอยากรู้กติกางั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้ เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ อ่ะคุยกันอีกนิดนึง Cartoon Network ตัวละครที่เราจำได้แม่นที่สุดและเราหลงรักที่สุดคือตัวอะไรของทั้งสองคนดรีมไปเลย
เจคครับ Jake the Dog ครับจากเรื่อง Adventure Time ครับ
ที่คอวันนี้คิดว่ามีไหมวันนี้คิดว่ามีไหม
อา คิดว่าต้องมีคิดว่าต้องมีตัวหนึ่งใน Adventure Time ใช่ดีมคิดว่าอย่างนั้นเลย
จุ๊บแจงของเราตัวอะไรดูจาก
โอ้
character จุ๊บแจงดูจากสไตล์จุ๊บแจงและความเป็นจุ๊บแจง ดีดี้จากเด็กเตอร์
พี่หนูน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
<laughs>
คือพูดไปอะพี่อาจจะไม่เชื่อนะแต่แจงอะชอบ Adventure Time มากที่สุด
อืม
เฮ้ยลอกวะเนี่ยลอกวะเนี่ยลอกวะเนี่ย
ไม่ได้ลอกอันนี้ถามพวกพี่โอ๊ตถามใครก็ได้ถามพี่ชาโม่ก็ได้เพราะว่าปกติเวลาไปเดินห้างกับพวกเขาอย่างเงี้ยถ้าเห็นตุ๊กตาฟินเจคอะไรอย่างเงี้ยแจงจะต้องซื้อ
ชอบตัวไหนใน
มาต่อ
Adventure Time
ชอบฟินกับเจคค่ะเพราะมันเป็นความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์เหมือนแบบเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆอะ ไปไหนไปด้วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงกัน
โอเคเดี๋ยวมาจะบอกกติกาให้ทั้งสองฟังเลยแล้วกันนะฮะกติกาวันนี้มีอยู่ว่าเราจะมีตัวเลขเลือกทั้งหมด20ตัวเลขเหมือนเดิม1ถึง20ในภายใต้ตัวเลขนั้นๆเนี่ยเราจะซ่อนตัวละครจาก
อืม
Cartoon Network ไว้ แต่ไม่ได้ซ่อนอย่างเดียวเราจะถมดำมันด้วยถ้าเกิดใครเลือกเลขไหนมาให้ตอบว่าตัวนี้คือตัวอะไรจากเรื่องอะไรตอบถูกได้คะแนน
โอ้ โห
ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนถ้าเกิดสมมุติว่าแข่งขันกันเมามันยันข้อสุดท้ายเราจะมีข้อตัดสินให้ข้อตัดสินไม่นับ3 2 1ให้แย่งกันตอบใครตอบก่อนก็ชนะไปเลย
ยาฮูแต่พี่เชื่อป่ะไม่ถึงหรอกข้อตัดสินอะ
กูก็ว่างั้นเลย <laughs> อ่ะยังไงพอรู้กติกาถมดำวันนี้ถามสุภาพสตรีก่อนแม่ว่าไปถมดำวันนี้เราคิดว่าเราแม่นไหมล่ะ
จริงๆแล้วว่าถ้าแบบว่าเอาพวกพี่ที่ออฟฟิศมาแข่งกับแจงอะแจงก็คิดว่าแจงได้นะแต่ตั้งแต่รู้ว่าแบบว่าคู่แข่งเราคือใครอย่างเงี้ยเราก็แบบเริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วอะพี่อืม
ไม่ <laughs> เหรอ <laughs> เราเทแล้วเหรอเราทิ้งเลยเหรอ
อืมทิ้งแล้ว
เรามาขายขำเลยเหรอ <laughs> ดีม
อืม
สำหรับดีมนะฮะก็ดีมก็เว้นระยะห่างจาก Cartoon Network ไปพอสมควรแล้วนะฮะจากเมื่อก่อนน่ะดีมอาจจะหาข้อมูลเองแต่เดี๋ยวนี้ดีมไม่มีเวลาทำให้ดีมเนี่ยหลุดความรู้ส่วนนี้ไปบ้างนะฮะยังไงก็พี่จุ๊บแจงไม่ต้องกลัวดีมนะครับ
อีกแล้ว
ไม่กลัวได้เหรอ
อุ้ยน้องคน <laughs> น้องคนน่ารักอยู่นะน้องเขาไอ้นี่อยู่นะ
ไม่ถ้าสมมติว่าข้อไหนที่พี่แบบว่าตอบไม่ได้ดีมจะช่วยพี่ก็ได้นะพี่ก็ไม่ได้ติดอะไร
<laughs> ส่งแชทไปเงียบๆอย่าให้รู้ ไปข้างหลัง
เราช่วยกันได้เราช่วยกันได้อันนี้ไม่ใช่รายการสดใช่ไหมคะ
<chuckles> อันนี้เป็นการแบบว่าตัดต่อ
เออเราก็ช่วยกันได้ไง
<laughs> แต่วันนี้ใช้นะอันนี้ใช้
<laughs>
<chuckles> โอเคโอเคก็ประมาณนี้แต่ว่าก่อนจะไปแข่งเหมือนเดิมเลยมันเป็นธรรมเนียมมันจะไม่ทำไม่ได้ต่อให้ทั้งสองคนเนี่ยจะแบบมีความแบบความดีความงามอยู่ในใจแต่มันต้องทำเพราะเป็นไฟบังคับคือการขิงข่าคู่ต่อสู้ข่มขวัญถ่มถุยและทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าเหลือเกิน
โอ้โห
เริ่มจากน้องสาวสุดที่รักของดิฉันเลยไปจุ๊บแจงบอกเขาไปเลยเรามั่นเราภัยความมั่น
ดรีม
โหย
พี่อะเก่งนะพี่มั่นใจในตัวพี่มากว่าพี่อะเก่งแต่พี่รู้ว่าดรีมเก่งกว่าพี่อะ
เฮ้ย เอาอะไรวะ <chuckles> โอเคดีมไปบอกพี่เขาไปขอคมคม
พี่จุ๊บแจงอาจจะมองว่าดีมน่ากลัวอาจจะมองว่าดีมรู้เยอะแต่ดีมจะบอกไว้ให้นะฮะว่าดีมอะน่ารักอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs>
อันนี้น่ากลัวกว่าเมื่อกี้อีกอันเนี้ย <laughs> โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะมาเราไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มท้าไฝว้เลยดีกว่าเหมือนเดิมเราจะให้
ตื่นเต้นอะ
ตกใจเลยแม่ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้แขกรับเชิญที่เพิ่งเคยมาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเป็นการเปิดสนามก็คือคุณดรีมนั่นเองคุณได้มีโอกาสเริ่มก่อนค่ะ1
ตื่นเต้นเหมือนกัน โอ้
ถึง 20เลือกเลข
ขอเลือกเลขหนึ่งก่อนละกันครับ
เอ้ยเปิดสนามเปิดสนาม
อืม มันต้องค่อยๆไปครับ
อ่านชื่อก่อนใครวะ โอเคโอเคว่าเลขหนึ่งของดรีมจะเป็นใครจากเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบ5วินาที3 2 1
โอ้เมอเรียลจาก Courage the Cowardly Dog ครับ
ถูกต้อง ไว
เขาตอบไวจังเลยอะ
ไว <laughs> จริงไวจังวะ
ด้วยความที่ตัวละครนี้มันเป็น iconic ใน Cartoon Network ยุคแรกๆอะครับใช่ลายเส้นเขาจะจำได้ง่ายครับ
อ่า อ่า
เดี๋ยวแบบถ้าข้อไหนพี่ตอบไม่ได้ดรีมก็ช่วยกระซิบมาบอกพี่ด้วยละกัน
ได้ลายหลังไมค์มา
ได้ดรีม
<laughs> เฮ้ยตาเป็นไรอ่ะตาเป็นไรอ่ะตาเป็นไร
ตาส่งสัญญาณส่ง
อ๋อส่งซิกส่งซิกโอเคและข้อนี้เมเรียลจากหมาน้อยผู้กล้าหาญชื่อไทยเพราะจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ดรีมตอบถูกนำไปก่อน1 คะแนน
ครับ
โอเคมาต่อที่จุ๊บแจงเลือกเลขกันเลยตอนนี้เลขหนึ่งถูกไปแล้วจ้า
เอาข้อ9ก็ได้ค่ะ
เบอร์9กรีดเหรอเรากรีดเหรออ๋อเบอร์9ชื่อไม่ยากแต่จุ๊บแจงจะรู้ไหมไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ตื่นเต้น ไม่รู้
โอเค <laughs> งั้นตอนนี้จุ๊บแจงไม่ได้คะแนนนะ
<laughs> ยังไม่ได้เห็นภาพเลย
<laughs> อ๋อยังมาข้อ9ของจุ๊บแจงจะเป็นใครจากเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้ว3
ใช่
2 1
อ๋อ โหชื่อเรื่องอะไรวะ
หมดเวลา
เออเออไอ้บูอะพี่ไอ้บูอะ
เรื่องอะถูกแต่ตัวนี้ตัวอะไร
มันคือไอ้นกอะจำชื่อไม่ได้อะแต่มันจากไอ้บูอะพี่
เฉลยก็คือโคโค่จากเรื่อง Foster Home บ้านของผองเพื่อนในจินตนาการจ้า
อา เย้ ไอ้นกไอ้นก
ไม่ต้องเย่กันหนูไม่ได้คะแนนจ้าไม่ต้องเย่จ้าโอเคนี่คือตัวอะไรนะนี่คือตัวอะไรมันคือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้ใคร
เป็นเพื่อนในจินตนาการครับโคโค่เป็นเพื่อนในจินตนาการซึ่งในเรื่องก็จะเป็นสถานรับเลี้ยงเพื่อนในจินตนาการที่ไม่มีใครเลี้ยงครับก็จะมาปล่อยไปในนี้ตัวนี้ชื่อโคโค่ครับ
แต่ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายข้อให้จุ๊บแจงได้ตอบแต่ข้อนี้โอเคไม่เป็นไรจุ๊บแจงไม่ได้คะแนนนะ
อืม
มา Dream เลือกเลขอะไร
ขอเลขที่20เลยครับ
ตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายเบอร์10ของดรีมจะเป็นใครจากเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้โฮ
ชาวเดอร์จากชาวเดอร์ครับ
ถูกต้อง
ใจผมสลายฮะมุง
ใจผมสลายอาบง
นี่ตัวนี้มาพร้อมกับวลีเด็ดตอนนี้ครับ
โอ้เป็นมีมเลยดังมากใจผมสลายอามุงใจผมถูกเลยเป็นมี
ใจผมสลายห้าโมงใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
ล้านแล้วเป็นล้านแล้วเป็นแล้วเป็นกั้นฝุ่น
ชาวเดอร์นี่ถือว่าเป็นการ์ตูน mass นะฮะคนที่ไม่ได้ดู Cartoon Network ก็จะรู้จักกันทั่วไปเลยใช่
โอเคโอเคข้อนี้ Dream ตอบถูก Chowder จากเรื่อง Chowder ก็ได้เป็น2คะแน้น
เย
กลับมาที่จอจอ
ข้อ5แล้วกัน
ข้อ5
เป็นคนติดตลกก็ขอข้อ5แล้วกัน
เสียงมันตัดพ้อจังวะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วเบอร์5 3 2 1
ลาสโลจากเรื่องแคมป์ลาสโลค่ะ
จากเรื่อง ถูกต้อง
<laughs>
ดีใจดีใจ
เออหนูรู้สึกว่า ชีวิตหนูมีความหมาย
อะไรขนาดนั้นเลยวะ โอเคและลาสโลจากแคมป์ลาสโลทำให้จุ๊บแจงได้ไปแล้ว1คะแนน
เย้
มากลับมาที่ Dream
ขอเลข17ครับ
เบอร์10ทำไมถึงเลือกเบอร์17มีเคล็ดไหม
<laughs> ดิมสุ่มเอา
อ๋อมั่วๆเหรอโอเค มา โอ้ข้อนี้ขวัญใจใครหลายคนอีกแล้ว
อุ้ย
ทำไมเขาเลือกได้แต่ข้อดีๆอะพี่
นั่นพี่ก็อยากรู้เหมือนกันแต่ไม่รู้จะจำชื่อได้หรือเปล่านะ
โอ้โหถ้าเก่าไปดิมก็จำไม่ได้เด้อ
ตั้งแต่ภาพขาวดำ
โอ้
โอ้โฮ
ไม่จริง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 โอเคเบอร์17ของ
โห
Dream 3 2 1
Number 4 จาก Codename Kids Next Door ครับ
ถูกต้อง
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ขาวดำเลยนะพี่
หลอกหลอกแกหลอกโอเคข้อนี้ Dream ตอบถูกก็ได้มาแล้ว3คะแนนยังไม่ผิดเลย กลับมาที่จอจอ
ครับ
เฮ้ยแบบ
เอาข้อ2ก็ได้
<laughs> เปลี่ยน character เยอะจังวะ <laughs> โอเค หมายเลข2จากจุ๊บแจงจะเป็นใครจากเรื่องอะไรอย่าลืมตอบให้ครบถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
อะไรอ่ะ
<laughs>
มีนอด้วยเหรอ
หมดเวล
<laughs>
ไม่รู้
า
อ่ะ
ดีมรู้ชื่อเรื่องแต่ดีมลืมชื่อน้องเหมือนกัน
ชื่อเรื่องชื่อว่า
การผจญภัยของจูนิเปอร์ลี
โอ้ยถูก
ใช่แต่ดีมลืมชื่อน้อง
น้องชื่อว่าเลเลรี
<chuckles> โอ้โห
น้องชายของ
มันมีเรื่องนี้ในการ์ตูนเน็ตเวิร์คด้วยเหรอ
ลีจูนิเปอร์ลี อ่ะจริงมีด้วยเหรอ
มียุคเก่าเลย
โอ้โฮเกิดไม่ยังไม่เกิดมั้ง
เออยุคเดียวกับ บ้านของเพื่อนในจินตนาการเลยใช่
โอ้โฮ
สงสารจุ๊บแจงแล้วว่ะมึง
เออแต่ละข้อที่แจงได้มานี่แบบดีๆทั้งนั้น
<laughs> โอเค และข้อนี้เลเลลีจากการผจญภัยของจูนิเปอร์ลีจุ๊บแจงตอบไม่ทันตอบไม่ได้ก็ไม่ได้คะแนนนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดีมันก็แกล้งๆแบบตอบได้บ้างไม่ได้บ้างให้เชื่อได้
ค่ะ
เก๊กลับมาที่ดรีมจ้า
ครับผมดิมขอเลข11ครับ
ได้เลยเบอร์11ถ้าพร้อมแล้วเบอร์11ของดรีม 3 2 1
อือหือโอ้ยลืมชื่อตอบไม่ได้ครับแต่จำชื่อเรื่อง
<laughs>
<laughs> ดิมจะบอกให้ว่าการ์ตูนยุคใหม่ๆดิมจะจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้แล้วใช่
ตอนนี้เรื่องอะไรเอาเรื่องมาก่อน
เรกูล่าโชว์
ถูกต้องตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าเบนสันค่ะ
อือหือโอเคเนี่ยพี่จุ๊บแจงมันตอบไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ดีคนเดียวหรอกพี่ก็ตอบไม่ได้
เออ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า Dream ก็คงยังนำอยู่เป็น3-1คะแนน
เย้
กลับมาที่ Drop Drang
เอาข้อ7
เบอร์7อุ้ยเราชอบเรื่องนี้
อุ้ย
เรื่องอะไรเหรอพี่
อ๋อเฮ้ย <laughs> ถ้าพร้อมแล้ว
โอ๊ยจริงเปล่าเนี่ยพี่ไมค์
<laughs> เออรู้
นั่งแล้วนะ
3 2 1
บิลลี่กิมแอนด์อีวิล
ถูกต้อง
เย้
ได้สักข้อหนึ่งกูจะดีใจแทนมึงเหลือเกิน <laughs> สนุกเรื่องนี้สนุกเรื่องนี้สนุก
<laughs>
เรื่องนี้ตลกครับ
มัน
มันจะมีความเหมือนเด็กเตอร์กับดีดีตรงที่ว่ามันจะมีผู้หญิงตัวหนึ่งเนาะในเรื่องไอ้ผู้หญิงนี่จะ edgy มากจะแบบจะไม่เอาเลยเลยอ่ะแต่อีนี่ก็จะสดใสสดใสเหลือเกินอ่ะ
ใช่ สดใสแบบปัญญาอ่อนไปเลยอะคือคนละขั้วกันแต่ว่ามาเจอกันได้
<laughs> โอเค และข้อนี้บิลลี่จาก Grim and Evil ทำให้จุ๊บแจงตามมาแล้วเป็น2คะแนน
เย้
ได้อยู่นะ เรามีความรู้
แม้จะน้อยก็เหอะ
<laughs> โอ้โหตัดพ้อว่ะมากลับมาที่ดิม
เอาหมายเลข19ก็ได้ครับ
โอเค หมายเลข19โอเค มา ถ้าพร้อมแล้วเบอร์19ของ Dream 3 2 1
โอ้ my god โอ้เพลงแล้วโอ้
หมดเวลา
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเสียงเพลงวงดนตรีวงหนึ่งแต่ดิมเนี่ยจำชื่อไม่ได้เลยคือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผมสีชมพูเหมือนกันอันนี้ผมสีม่วงอันนี้เป็นตัวสีม่วง
อ่า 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 อ่า
ไฮไฮซาเฟียมิยูมิ
อืม
ถูกต้อง
ใช่ อามิยูมิ
ตัวนี้คือยูมิ
โห
ตัวสีชมพูจะเป็นอามี่
เออ
โหตัวนี้พี่จุ๊บแจงจำได้เลยเหรอ
ได้จำได้เลยจำได้
โอ้ ยเสียดายมากอืม
อุ้ย เอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์โอเคเอาแล้วค่ะข้อนี้ Dream ก็ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนนะ
อื ม
จุ๊บแจงมีสิทธิ์ตามทันในข้อต่อไป
<giggles>
ไม่มีแบบไม่ตัวไอ้นี่มั่งเหรอ
เฮ้ยพูดอะไรพูดกับใครพูดกับใคร
<chuckles> พูดคนเดียวพูดคนเดียวอ๋อเอาข้อ10ค่ะ
ข้อ10ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
ดีดี้
จากเรื่อง
เด็กเกอร์
ถูกต้อง
โอ้ยอิจฉาข้อนี้มากเลยอ่ะ
แต่พี่มาบอกว่ามันหนูเหมือนตรงไหน
<chuckles>
อ่ะค้างไว้ภาพเปรียบเทียบ
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
ทำ iconic อีกหนึ่งตัวจาก Cartoon Network
ใช่
ใช่ค่ะ
ข้อนี้แง่ดันเลือกรูปตัวเองขึ้นมาก็ต้องตอบได้จุ๊บ
<chuckles>
ไม่เห็นเหมือนเลย
แจงตามมาเป็น 3-3กลับมาที่ดีมตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วดีม
โอ้มีแพ้แน่เลย
ไม่แพ้หรอก <chuckles> ตอบไม่ได้ไม่กี่ข้อเองโอ้โห
<chuckles> อ่ะดิมขอเลือกหมายเลข6ครับ
โอเค หมายเลข6ของ Dream ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
What บาบูนเหรอ บาบูนจากเรื่อง I am Weasel ป่ะ
ถูกต้อง
นี่ชื่อบาบูนจริงเหรอดิม <laughs> โอ้อันนี้การ์ตูนยุคเก่าเก่ากึกเลย
มาบูนมาบูน เก่าเก่ามาก
โอเคและข้อนี้ IR บาบูนว่าบาบูนจากเรื่อง I am Weasel นะคะทำให้ดีมนำไปแล้วเป็น4คะแนน
เย้
พี่ยังดีใจทำไม
ก็ดีใจด้วยไงตอบได้แล้วก็ดีใจด้วย
อ๋อ
น้ำจิตน้ำใจ
ใช่เราก็ชอบ Cartoon Network เหมือนกัน
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่ใช่หรอกสร้างสัมพันธไมตรีเผื่อเขาช่วยเราก็ต่อไป
<laughs>
<laughs> มาที่จุ๊บแจง
ขอข้อ12
โอเคเบอร์12จะเป็นใครจากเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เออจากเรื่องเอสเอและเอ็ดดี้ค่ะตัวนี้มีชื่อว่าเอส
ถูกต้อง
เย้อันนี้มันเป็นการ์ตูนแบบแนวเบาเบาสมองเหมือนกันนะพี่
เมื่อกี้
บอกไปเลย
อันนี้คือเบาไปเลยอ่ะเบาแบบไม่มีสาระใดๆอ่ะ
โอเคค่ะและ S จากเรื่อง S S และ SD ให้จุ๊บแจงเสมอเป็น4-4
<laughs>
อยู
โอ่
เย้
้
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาราว
เรื่องแล้ว
มากลับมาที่ Dream ตอนนี้เหลือข้อ3 4 8 13 14 15 16 18
เอา15ครับ
เบอร์15 iconic อีกแล้ว
โอ้ my
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วเบอร์15ของ Dream 3 2 1
Diamond Head ป้าจากเบนเทนใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้ยเกือบลืมชื่อเอเลี่ยนไปแล้ว
<laughs>
โอ้เมื่อก่อนนี้ดิมติ่งเบนเทนมากแล้วก็จะไล่จำชื่อตั้งแต่เอเลี่ยนตัวที่1ไปถึงตัวที่10แต่พักหลังๆมันเริ่มมีมากกว่า10ตัวแล้วดิม
อ่า มันเยอะเกินไปเออมันเยอะเกินไป
ใช่ก็จำไม่ค่อยได้จำแล้วแต่อันนี้ดีที่จำได้อยู่ใช่ครับ
<chuckles> โอเค และข้อนี้ Diamond Head จาก Ben 10 ทำให้ Dream ได้มาแล้วเป็น 5 คะแนน
อืม คร
ครึ่งหันึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
บ
ข้อต่อไปแจงขอเลือกเป็นข้อ8ก็ได้ค่ะ
เบอร์8ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เออ Powerpuff Girls ค่ะ
ตัวละครชื่อ
เจ้าหญิงอะไรวะ
หมดเวลาบอกแล้ว <laughs>
จำชื่อเจ้าหญิงไม่ได้อะคือมันจะมีเจ้าหญิงอยู่ตัวหนึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีพลังพิเศษแต่เขามีพลังเงินเออแล้วเขาอยากเข้าแก๊ง
อ่า
Powerpuff Girls มากอะไรอย่างเงี้ย
ยังรวย
เออ
จำ character เขาได้ดีมากเลยผมสีแดงชุดสีเหลืองใส่มงกุฎ
<chuckles>
จำชื่อไม่ได้
<laughs> ชื่อว่า Princess Morbucks
โอ้
อ๋อ
อื
Morbucks Morbucks ชื่อเขาชื่อ
ม
Morbucks แต่ว่าเล่าถูกหมดเลยเล่าทุกอย่างถูกหมด
ใช่แต่ตอบชื่อไม่ได้
แต่ไม่รู้ชื่อ
เออ
<chuckles>
โอเคและข้อนี้ Princess Morbucks นะคะจาก Powerpuff Girl ทำให้จุ๊บแจงไม่ได้คะแนนนะ
จำไว้นะเจ้าหญิง
<chuckles> โอเคมากลับมาที่ Dream
3ครับ
เบอร์3มาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
โอ้แป๊บหนึ่งนะกัมบอลจากเรื่อง The Amazing World of Gumball
ถูกต้อง
<laughs> จำ
ชื่อโคตรยาวเลย <chuckles>
ใช่เรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนยุคใหม่ที่ mass พอสมควรแล้วก็สนุกตลกครับ
อืมโอเคและเรื่องนี้ทำให้ Dream ได้เป็น6คะแนน
เย้ชนะไปเลยชนะไปเลย
<chuckles> กลับมาที่ Jubjang
เอาข้อ4ก็ได้
โอเคเบอร์สี่เบอร์สี่มันต้องตอบได้แล้วไหมล่ะ
อะไรอะ ไม่อย่าพูดอย่างงี้สิ
โอ้โห
<chuckles> มาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
เจ๊ก The Adventure Time
เรื่อง ถูกต้อง
อาน้องเจ๊ก
<chuckles> เออสนุกว่ะ <chuckles> อยู่ที่คอเลยอยู่ที่คอ <chuckles>
เป็น มิตรภาพของสองพี่น้องละกันนะครับใช่ที่ทำตัวเป็นฮีโร่ครับผม
ออกเดินทางช่วยเหลือคนอื่นอย่างงี้
ใช่ครับ
จริงแล้วก็ไปดูที่ช่องดีมได้นะคะเพราะว่า
<laughs> spoil หนักเลยยับเลย
<chuckles> โอเคและข้อนี้เจคจาก Adventure Time ทำให้จุ๊บแจงตามไปแล้วเป็น5คะแนนยังคงตามทันยังคงตามทัน้
เย แค่นี้ก็พอแล้ว
กลับมาที่ดีม <chuckles> ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกลับมาที่ดีม
เอา18ครับ
เบอร์18แหม่ถ้าพร้อมแล้ว3
ถ้า
2 1
โห
ฮะ เงอะงะจากงอแงเหงือกงะครับใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห
หลายคนชอบเรื่องนี้เพราะมันแบบมันหลุดแล้วอ่ะมันคือที่สุดของแบบหลุดไปแล้วโอเคโอเคและข้อนี้งอแงงกับเงืองะทำให้ดรีมนำมาเป็น7คะแนน
เอ้ย
นั่นหมายความว่าข้อต่อไปถ้าจุ๊บแจงตอบผิดจุ๊บแจงจะ
ไม่นะ
โอเคเลือกให้ดี
เอาข้อ10 4
ข้อ14โอ้โหต้องเว้นวรรคตามมึงเลย โอเคมาถ้าพร้อมแล้วจุ๊บแจงจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไร3 2 1
โอ้โห หมดเวลา
หมดเวลา
<chuckles>
ดีมรู้ไหมดีมรู้ไหม
อาคูจากซามูไรแจ็คครับ
ถูกต้อง
ฉันจำตัวมันได้นะ
<chuckles>
ฉันจำชื่อมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
อันนี้ก็ iconic เหมือนกันใช่
เห็นอยู่บนเสื้อเหมือนกันเวลาแบบว่าทำเสื้อกับ Cartoon Network จะมีตัวนี้โผล่มา
ใช่ อืม
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชม Dream Delivery ชนะไป
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรสนุกสนานมากแต่ว่าเรายังเหลือคำถามอีก2ข้อคือข้อ13กับ16แล้วก็เหลือข้อตัดสินเรามาเล่นกันขำๆแล้วกันเนาะ มากลับมาที่ Dream
ครับผม16ครับ
16มาถ้าพร้อมแล้ว3 2โอ้โหกูเห็นชื่อ1
จอห์นนี่บราโวจากจอห์นนี่บราโวครับ <chuckles>
ถูกต้อง
เราไม่เลือกข้อนี้นะ
<laughs> โอเคมาของจุ๊บแจงเหลือข้อ13เนาะเป็นเลขพิฆาตจริงๆเลขนี้เป็นเลขพิฆาตของ Online Station เลยบางทีถ้าเกิดง่ายก็คือง่ายแสนง่ายถ้าเกิดยากก็คือแบบบาดใจ
อืม
มาจะเป็นใครถ้าพร้อมแล้ว3
อืม
2 1
ตัวอะไรวะ
ยากบาดใจไหม
โอ้
อ่าฉลามเหรอ
ฉลาม
เนมตอบเลยไม่รู้แล้วอ่ะ
<laughs>
เออดิมจำชื่อตัวละครไม่ได้แต่ดิมจำชื่อเรื่องได้
ชื่อเรื่อง
My Gym Partner is Monkey ครับ
ถูกต้อง
นั่นใช่ครับ
ตัวละครมีชื่อว่าบลูชาคอฟสกี้โอ้ยากจัง
โอ้โหเป็นตัวละครที่ไม่ mass เลยครับ คนดูก็ยังจำไม่ได้เลย
<laughs>
ใช่
โอเคโอเคมาสมมุติว่าคะแนนเสมอกันเสมอแบบ10-10แบบไม่มีใครตอบผิดเลยมาเรามาลองดูกันหน่อยว่าทั้งสองคนจะตอบข้อตัดสินได้ไหมถ้าพร้อมแล้ว3 2 1
บ๊อบบี้จากแฟบแจ็คครับ
ถูกต้อง
เย้ มันเป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่แจงชอบดูมากๆนะ Flapjack อะ
โอเค โอเค ขอย้ำอีกหนึ่งทีวันนี้ Dream Delivery ชนะไป
เย้ สุดยอดเก่งมาก
แต่สนุกมาก
พี่จุ๊บแจงก็เก่งครับ
สนุกแบบโคตรมันเลยอ่ะ สนุกมากเลยอ่ะ โห รู้งี้ทำเรื่องนี้ตั้งนานแล้วอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เป็นยังไงวันนี้เราได้มาแข่ง Cartoon Network แล้ว สมใจ
ใจค่ะได้รู้สึกว่าเออมันก็ยังมีตัวละครอีกหลายๆตัวนะที่เรามันก็จำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้จักถึงเราจะมั่นใจว่าเราอะเก่งแล้วแต่มันก็ยังมีคนที่เก่งกว่าเรานะอะไรอย่างงี้เนาะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหรอ
ตอนแรกอะก็แค่คิดไงว่าแบบว่าใน OS อะเอามาแข่งปกติท้าฟ้าเขาจะแบบเฮ้ยเป็นคนใน
เออ
OS แบบแข่งกันโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะแล้วก็มั่นใจว่าเฮ้ยถ้าอยู่กับพี่ๆเขาอะ
อ่าอ่า อ่า
Cartoon Network อะ
เออ
เราได้
ไม่แพ้ โอ้เจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บพี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปหาหมอก่อน ช้ำในแล้วตอนเนี้ยแจงอะจะชอบดู
<laughs>
The Adventure Time แต่ว่าจะไม่ใช่คนที่จะชอบไปนั่งดูแบบเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้าเป็นภาคอังกฤษอะมันจะมาก่อนอยู่แล้วถูกเปล่าคะเออแจงก็เลยแบบอยากรู้เรื่องราวต่อไปไม่รู้ทำยังไงแจงก็เลยไปดูช่องของน้องดรีม
เออ อืมอืมอืม อ่า เอ
<chuckles>
แจงก็เลยรู้จักน้องดรีมตั้งแต่
อ
ครับ
มา
โอเคอ่ะดรีมวันนี้เป็นยังไงบ้างของเราสนุกสนานไหมแล้วดรีมบอกว่าไม่เคยมาแข่งอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ครับไม่เคยเลยฮะแต่ว่าอะพอได้มาเทปนี้แล้วดิมรู้สึกว่าพี่จุ๊บแจงเก่งมากและดิมก็ไม่ได้คิดตัวเองเก่งด้วยดิมคิดว่ามันจะต้องมีคนที่เก่งกว่าดิมอีกถึงแม้ว่าดิมจะทำช่องการ์ตูนก็ตามใช่คือเด็กเนี้ยจะเก่งมากๆใช่ครับแล้วก็คิดว่าอยากจะมาอีก
เออ อืม อืม เอ
<chuckles> ถ้ามีโอกาสอะไรอย่างนี้ครับใช่
อ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยเอาจริงๆนะพูดตามความเป็นจริงเลยคือในส่วนของเราที่มีความรู้ Cartoon Network เนี่ยในระดับแบบกลางถึงต่ำสุดของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยเก่งมากแล้วก็จำชื่อเรื่องจำชื่อตัวละครได้เก่งไม่พอสนุกด้วยแบบโหบันเทิงมากวันนี้ยังไงต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยขอบคุณทั้งสองคนนะคะสนุกมากสนุกแบบ
ขอบคุณค่ะ
โคตรสนุกเลยอะแต่ว่าก่อนจากกันไปนะยังไงฝากช่องทางการติดตามเผื่อว่าใครที่เพิ่งผ่านไปผ่านมายังแบบว่าเอ๊ะเขาคือใครหนอเขามาจากไหนก็เดี๋ยวได้รู้จักกันในวันนี้เลยเดี๋ยวให้ Dream ฝากช่องทางก่อนเลยจ้ะ
ครับดีมจากช่อง Dream Delivery นะฮะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการ์ตูนครับใครที่ชอบการ์ตูนฝรั่งนะฮะแนว Cartoon Network อะไรอย่างนี้ตอนนี้ดีมทำอยู่นะครับก็ไปติดตามได้นะครับ
โอเคจ้าโอเคช่อง
ครับผม
Dream Delivery นะจ๊ะใครที่ชื่นชอบก็สามารถติดตามได้เลยป่ะมาต่อจุ๊บแจงจ้ะ
ครับผม
ค่ะ ชื่อจุ๊บแจงนะคะ จากช่องจุ๊บแจง channel ค่ะ
<laughs>
ก็ตอนนี้นะคะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกแนวไลฟ์สไตล์ด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะที่ทำเพิ่มก็จะมีการ live stream ในทั้ง YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะ
โอเคจ้าวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Dream แล้วก็จุ๊บแจงอีกหนึ่งทีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกสนานมากวันนี้โคตรมันถึงจะแบบทั้งคู่จะแบบว่ามีความถ่อมตนอะไรอย่างนี้แต่ว่าบอกได้เลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปที่สนุกสนานมากแฟนๆ Online Station ท้าไฝว้ต้องชื่นชอบแต่ถ้าเกิดใครที่
พี่เดี๋ยวก่อน
ว่า
หนูไม่ได้ถ่อมตนพี่ หนูโง่จริงๆ
<laughs> เหรอวะ
ใช่ <chuckles>
โอเค ก็ถึงแม้ว่าบางคนนึงจะถ่อมตนอีกคนนึงโง่จริงๆนะคะ แต่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสนานมากจริงๆนะคะ
<chuckles>
และถ้าเกิดใครที่คิดถึงความสนุกสนานตอนเก่าๆเนี่ยก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังของเราได้เลย เหมือนเดิมทุกสัปดาห์ค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นใครบอกเลยว่าอาทิตย์นี้ว่าเดือดแล้ว อาทิตย์หน้ามีเดือดอีกแน่นอน ถ้าอยากรู้เป็นใครติดตามกันไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย